ยะโอเลเนธมาโสเสโสคิมหานติกัตวานิวาสยยะนิสติกิยังปัจจิตยังโยปนาภิกโกภิกุสะสามังคีวะลังดะตวะกุปิโตอนัตตมัโนอัจฉินญาวะอัจินดาเปยุวานิสติกยังปัจจิตยังโยปนาภิกุสะมังสุตังมิญดาเปโตวะตันตวายหิจิวะลังวายาปิยานิสติกิยังปัจจิตยังทิกุงปนิวะอุติสะอัญญาตะโกกะหาปติวะกะหาปัตตานิวา t ั w a ตวัยหิจิวลองวัยเปียต่ตลอด u สุบิคู่บุบีอป่าวายตตั้ a แต่ั i สุบิตันชีสุปาวายตัดชสุบิเล็กทันชีสุบิตัดชันชั่กโลทะอาเปวะนามะมันยั a n อายะมันตาังกิิมตอนดุปัียมเอวันสุบิคว่าตัวว a กิิมตะอนุปะเชี t ยอันตมสุปินท่าปะตมัปนสกยงจิงด้สาหาะกตังกัติกเมาสิปนะังิกปัีบะอเกะลงอุปัตเจยจกะมันยั สกิยังปาจิตยังบอกว่าสังคมปัจันติดกับุนนั้นมันอยากยังโยปันนักพิการทางสังคิกังลัพังเปลี่ยนนังอัตโนะเปลี่นามียะนิสกิยังปจิตยังป่ตวว่โคตติโยอุดิทาโคเอสสมันโตติสานิสกิอาปจิตยาธรรมะตัดทายสมันเตปุจามิกจิตาปาริสุธาดุติยมิพิปุจามิกจิตาปาริสุธาตัิยมิพิปุจามิกจิตาปาริสุธาปาริสุเดชดาลิสมันตัวแต่สมัตุนั่นเองเอวเมตังทัลลามินิสกิอาปจิตยาธรรมะนิสิตา อีเมโคปนันเดปริตยังโมสวาเดปาิตยังกุเปสุยปาังโยปนันพกุอนุปสันปังปะโสธมังวัจยาปาจิตยังโยปนพิกุอนุปสัมปนานินะยังโยปนัพิกุมาตุขามัสสะอุตริชาปัญจวัจะหิธมังเดสยะอัญญัตร อันนีต่ละวินยุนาปุริสวิกะเห็นาจิติยังโยปันนาภิกุอนุปสัมปนาสักุตตะิมนุสธรรมังอาโลเจียผู้ตสมิงปาจิกุสมัติยาปาจิติยังโยปันนาภิกุปัตวิงขณิเยวาขณะปเยวาปาจิติยังมุสาวาเดวโกปัตถม ภูตคาม h ปาตับไอยตายาปาจิตยังอัญญมบริเกวิเหสเกปาจิตยังอุชาปนเกคียนเกปาจิตยังโยปันนภิกขุภิกขุงอจโชกเสสันทวิตตาววาสันทลาปิตตาววาตังภกรรมตัวเนวะอุทละยณะนัอุทละปยะอนัปชังวะคัทยาปาจิตยังโยปันนภิกขุสังคิเกวิหาเลสยังสันทลิตตาววาสันทลาปิตตาววาตังภกรรมตัว เนวะอุทละยนะอุทละปยะอนาปุชังวะัจายะปายะยจัสสะบัตโตภวิสติโสปะกมิสติติเอตเดวะปัจจยังกะลิตวะอนันยังปัจจิตยังโยปันนะภิโุภิสุงกุปิโตอนัตตมโนสังขิกาวิหารานิกัตเทียวนิกัตธาปายาวานปัจจิตยังโยปันนะภิโุสังขิเกวิหาเลิอุปาลิเวหาสักุติยะอาหารจับปะรังมันจังวะปีถังวะอภินิสีเดยวะอภินิปัจชะยาวะปัจจิตยังถาปานายะอะโลกัสันทิปาริกรรมายะเดวิติชันดานะสะ ปาลียียกอปาริเตทีเตนะอาทิตาตบังสะโตเจอตลิกอปานิเตปิดทีโตอธทิธาหายาปาจิตยังโยปนะพิกุสานังชานังสะปนกังอุตังตินางวามัตติกังวาสินเจยะวาสินยาปยวาปาจิตยังผูตะคามะวคนดุติโยโยปนะภิกุอัสมัตเตพิกุนิโยอวัยยปาจิตยัง

ภิกขุนิยสัตทิงสังวิทายะเอกฐานนัมขังปฏิปัจยะอันตมัสโสกมันตาลปิันยะตาลสมยญาปจิตยังตถาอย่างสมโยสัทธะมานิโยโหติมโกสสังตสัมปตโตสัพพติพโยอยังตถาสามโยโยปนภิกขุภิกขุนิยสัตทิงสังวิทายะเอกนาวังอภิรูหิยะอุตคามินิงวะอัโทคามมนิงวะอันญะตาลสิณิยันตลลนาญาปจิตยังโยปนภิกขุชนังภิกขุนีปะริปจิตัง ปินทปตังพุนทยะอัญญตรละกูเบิหิสมาลภาปาจิตยังโยปนภิกขุภุมิอาสัตยิงเอกุเอกายาลโหเนสัจังกะปียะปาจิตยังโอวานเดวโกตติโยอักขิลานินาพิกุณาเอกุอาวสัตว์ปิโตพุนทิตาโมตตโตเจอุตตลิงพุนทยะปาจิตยังขณะโพชเนอัญญตระสัมมาญาปาจิตยังตถาอย่างสัมโยกิลานัสสัมโยจีวะรดานัสสัมโยจีวะกาลัสัมโยอัทธานะครามนัสสัมโย นาวาพิรุหันนัสสมโยนมหาสมโยสัมณะพัตตสัมโยอยังตถาสัมโยปลัมปลับโฉเน อันยตัสสมยาปัจันฉนั้สปนกังอุดังตินังวามัติกลงวาสินใจยวาสินจาปปยวาปาจิตยังกูตะคำว่าบางคนดุติโยโยปนภิกขุอสัมปตัวภิกขุนิโยโอวัเดียปาจิตยังสัมมโตปิเจสัมมาตัวปิเจภิกขุอัตถังกเตสุริเยภิกขุนิโยโอวัเดียปาจิตยังโยปนภิกขุภิกขุนวปาลิวัติกาปาจิตยังโยปนภิกขุอัญญาติกายะภิกขุนิยาจีวะเราสิบยาวสิบาไปยวาปาจิตยังโยปนภิกขุภิกขุนิยวะปาริวัติยอกาป กมันตะรามปิอันยตระสมัยญาปจิตยังตถาอย่างสมโยชัตถะกรรมนิโยโหติมัโคสังกสัมมตัวสัพติพโยออยังตถาสมโยโยปนภิขุภิขุนียสัตยิงสังวิทยายเอกนาวังอภิลุหิยะอุจส่ามิยิวะอัตุคำนิยิวะอันยตระสิยันตระนายญาปจิตยังโยปนภิขุชนังภิขุนีปาริปาจิตัง